สวัสดีครับ วันนี้มะหนุ่ยพาเพื่อนๆมาปลูกสับปะรดนะครับ สับปะรดที่เพาะไว้จากจุกนะครับ เมื่อ เดือนกว่ามาแล้วนะครับ วันนี้ พอจะมีเวลานิดหน่อยนะครับ ปลูกได้สัก เล็กน้อยก่อนอันนี้ พื้นที่ว่างอยู่หลังห้องน้ำนะครับ ปลูกได้สักหน่อยนึง ก็ขุดหลุม ดินเป็นลูกรังนะครับ ดินผม แข็งใช้อีก ครับ ตอนนี้มะหนุ่ยก็ ขุดหลุมเสร็จแล้วนะครับ ได้14หลุมนะครับ14หลุม เดี๋ยวก็จะไปเอาจุกสับปะรดกันนะครับ ครับตอนนี้ที่ มะหนุ่ยเพาะจุกสับปะรดไว้นะครับ หญ้าเมล็ดหญ้าได้ฝนงามมากนะครับขึ้น รกเลย ยังไม่ได้ทำเลยครับ นี่นะครับ จุกสับปะรด ที่เพาะไว้นะครับ นี่ครับ ถอนขึ้นมา เป็นยังไงบ้างเอ่ย ราก นี่ครับ รากสวยงามนะครับ สอง ต้นเล็ก ลองดูจุกที่ว่าใบยาวๆใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ ร่วงเลยนี่ สวยนะครับ โอ้อันนี้รากยาวมากนะครับ ต้องรีบหาที่ปลูกให้หมด ต้องถอนที่โคนนะครับ 12 14โอ้ติดมาเลยแถม เตรียมไปหนึ่งค่อยขุดหลุมเพิ่มนะครับ โอเค ครบถ้วน อันนี้กบไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเวลาฝนตกกระแทกนะครับตรงที่ไม่มีหน่อนี้ ในวัสดุมันจะหลุดออกมานะครับรากจะลอย ทีนี้เราก็จะไปปลูกกันเลยนะครับ เอาละครับปลูกกันเลย ปลูกกันแบบง่ายๆนะครับ ปลูกกันแบบไม่เคยปลูก Manuiไม่เคยปลูกสับปะรดนะครับอ๋อปลูกแล้ว วันก่อนปลูกริมรั้วไป7 ต้นนะครับ ชุดนี้นะครับ สับปะรดไม่มีรากแก้วนะครับมีแต่รากฝอย ปลูกง่ายๆนะครับ ลำต้นไม่สูงไม่มีลำต้น หรือเปล่า เป็นพืชล้มลุก เป็นพืชล้มลุกก็เป็นพืชไร่เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว สับปะรด อันนี้น่าสงสาร โอ้น่าสงสาร นี่รากเยอะมาก โน่นเลยข้างล่าง สับปะรดทนแล้งนะครับเป็นพืชทนแล้ง เป็นพืช ใช้น้ำน้อยนะครับ ง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มืดพอดี นี่นะครับ สับปะรด จากจุกนะครับของ Manui เสร็จเรียบร้อย เกินมาหนึ่งต้นนะครับเป็น15 ต้น นี่นะครับ มันอยู่ในหลุม เดี๋ยวก็จะรดน้ำ ครับ เสร็จเรียบร้อยวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม Manuiด้วยนะครับสวัสดีครับ